เนี่ยของเฮาได้สีหยังก็สีส้มแต่พ่อมันบ่หมานน้ำโมหมอแค้นกับสีน้ำเงินหมอลำคมสันกับสีน้ำเงินพ่อใช้หลักก่อนล่ำไปบัด คนเราบ้าเป็นพักพัก คนเราบ้าเป็นพักพัก บ้ารักบ้าลวงบ้าเล่น บ้าละมันมีทำเป็นละมันบ้าหลายเช่นแต่ว่าบ้าต่างกันฉันเองนี่ก็บ้าหมอลำคุณเองนี่ก็บ้าหมอลำหมอแคนมานำเขาว่าบ้าหมอแคนโยงโยละฟอนแอฟอนแอนโยงโยฟอนแอฟอนแอนบ้าหมอลำหมอแคนมันก็บ้าด้วยกันนะบ้าฉันรักษาก็ไม่หายบ้าฉันรักษาก็ไม่หายจะไปน้องคายขอนแก่นหรืออุบลบ้าฉันนี่มาช่างชอบคนชักบ้าฉันนี่มาช่างชอบคนละพอได้เงินคนซาแล้วมันก็เศร้า ปีละมาลีเงินเพชร อันนี้เขาเอิ่นว่าบ้าอยากได้เงิน เงินหนาเวทีบางหันนี้แม่เจ้าภาพเพิ่นเอามาให้คุณพี่เจ้าภาพเนาะคันอีแม่มันสิเฒ่าโพดพี่เจ้าภาพเพิ่นเอามาให้100ยังไงคนสวยมาให้20 บาท อีแม่ผู้เพิ่นมาให้อีก5 บาท500ก็บ่ทันได้พ่อเด้ก็ยังอยากได้อีกอยู่อันนี้เขาเอิ้นว่าบ้าอยากได้เงินแต่ว่าบ้าแบบหมอแค้นมวยคนค่อยใหญ่นี่เขาเอิ้นว่าบ้ากิเลสตัณหาคันเอาเงินให้มันบ่เอา ชี้อย่างเดียวดอกนี่ <laughs> ไปทางไหนก็ได้ข่าวว่าเสียเรื่อย ถ้าหางเคียงไปเหี่ยวบ่มาจังเถื่อโพ้นบัดเขาลองดวงวิญญาณเพิ่นจังพ่อบ่มา ย้อนมันจากเปลี่ยนมือมีอีกบ่ หมอลำเก๋ได้ว่าบ่หมอลำนกบ่ได้ว่า
เอาไม่เจ้าบาดนี่มันสิเศร้าหมานไหม
เนี่ย จักเปลี่ยนเฮ็ดหยังดอกทานก็ได้พ่อ
ไม่หมานข่อยเด้อนี่
ได้ล่ำใจ ไม่อาจารย์เพิ่น แม่นว่าคนนายคันฟังลำก่อนก็มีแต่แนวความรู้ ความรู้เพิ่นว่าสิทธิ์มีครูอาจารย์แม่เพิ่นว่าอรสาผู้แต้มเติมให้ไฟก่อนบทบาทย้อนก่อนกันมีมาอรสาแสงเพชรแม่คู่สอนสิ่งมีลำซาลำเด่นลำแดนทั้งลำแทนโมนั้นสันสั่งบ่ถอยมักชุดน้อยชุดใหญ่ปานกลางมักชุดน้อยชุดใหญ่ปานกลางแล้วแต่ทางสถาสั่งมาหาตอนลำก่อนหรือจะเอาลำสิ่งลำได้ทุกสิ่งแล้วคุณก็มาจัดให้ได้ทุกราคา จัดให้ได้ทุกราคาเจ้าภาพออกมาเจ้าจัดให้ทันใด สนใจขอเชิญไปติดต่อสนใจขอเชิญไปติดต่อคำน้ำสร้างนั้นหนอคือบ้านอรวรรณเฟซไลน์ติดต่อถึงกันถ้าต้องการก็ฉันอรวรรณขอบคุณคุณเข้าหน้าจังไปหาหลานใหม่บ้านใดยังบอกของกะลำลองบอกมวนหูบอกแน่สู่ที่ชมแน่แน่ใดบอกแน่สู่ที่ชมแน่แน่ใดเสียนำไปฝึกฝนให้โมคนเด่นด้วยไม่สวยหมอลำบานป่าแม่สวยหมอลำบานป่าพูดถึงหน้าตาก็เท่าที่ท่านเห็นอยากเป็นหมอลำอยากเป็น อยากเป็นหมอลำอยากเป็นถึงเสียงไม่เด่นก็อยากเป็นหมอลำก็น้ำเจ้าพยงเอาเด้อพอก็น้ำเจ้าพยงเอาเด้อพอให้ซอยย่อซอยน้องอนุไว้ซอยงานทุกทุกท่านที่มาร่วมงำบุญขอบพระคุณหลายๆสิบ่ลืมคุณท่านอละวันลำไปโดนคนเฒ่าคนเฒ่ายันหนหวยใบวันดันความดันเพิ่นขึ้นยันเบาหวานเพิ่นขึ้นเพิ่นขึ้นสิลงไว้บ่เฟื่อนสิลงไว้บ่เฟื่อน ฮะ เบาหวานสิขึ้นกันผู้เฒ่ามาฝ่อนซอยหนาเวที แต่เมื่อนี้บ่มีผู้เฒ่าดอกมีแต่ผู้หนุ่ม สีหน้านวลแก่นส่วนไว้ก่อนขอลงไว้